สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Daniel จะมาพูดถึงวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเราอาจจะทำตู้เนาะที่เป็น Kitchen and Bath หรือว่าเป็นตัว Closet นะครับทำเสร็จแล้วครับดีไซเนอร์ใช้งานหน้าบ้านเสร็จแล้วนะครับ เราจะตรวจสอบยังไงว่ามันมีแผ่นไม้ที่มันซ้อนกันถูก หรือผิดแบบไหนนะครับ ดูเผินๆโปรเจกต์นี้ครับแทบจะไม่มีอะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเลยถูกไหมฮะ แต่ถ้าเรามาเช็คแผ่นซ้อนนะครับ ตรงนี้เรามีตัว detect อยู่นะครับ เราสามารถที่จะ detect ตรงนี้ได้นะครับ เขาขึ้นมา1แผ่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดโชว์สีแดง นะฮะ display ตรงนี้เราก็จะรู้เลยว่าไอ้แผ่น2แผ่นนี้มันชนกัน ถ้าเกิดว่ากด show only เราก็จะเห็นว่าอ่ะ2แผ่นนี้มันชนกันอ่ะแสดงว่ามันมีปัญหานะครับแต่นี้อาจจะ double click ตรงนี้แล้วบอกว่าอ๋อมันชนเข้าไปข้างในใช่ไหม งั้น Daniel ให้เขาขยับมา อ่ะไม่ชนแล้วไม่ชนแล้วนะdetect ใหม่ ไปชนแผ่นข้างๆแทน เห็นไหมไปชนแผ่นข้างๆแทนอ่ะแสดงว่าตรงเนี้ย เป็นปัญหาเรื่องขนาด เป็นปัญหาเรื่องขนาดนะแล้วก็ด้านนี้ จัดตำแหน่งเขาให้ถูกเอ๊ะก็ดูจะอยู่ตรงกลางละดูน่าจะไม่มีปัญหาแล้วกด detect ใหม่อีกรอบหนึ่ง detail ตรงนี้เขาบอกเราว่า no overlap นะฮะเพราะฉะนั้นแผ่นไม้ตรงนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้แล้วนะครับว่าไม่มีปัญหานะครับยังไงก็จะทำให้ตัวโปรเจกต์เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสามารถเช็คแผ่นไม้ได้เร็วมากขึ้นยังไงไปลองกันดูครับสวัสดีครับ